ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ดวงเดือนธันวาเป็นอย่างไรไปดูนะครับขออนุญาตเปิดเรื่องการงานก่อนนะครับช่วงนี้การงานนะจะค่อนข้างไม่มีสมาธิไม่สมาธิไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับแต่ก็ยังก้าวหน้า ได้ดีนะครับแต่ก็ยังก้าวหน้าได้ดีนะแต่จะสนใจงานนั้นสนใจงานนี้ไม่จับหลักจับแหล่งสักทีนะครับสำหรับชาวสิงห์เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เนาะแล้วมันก็จะมีปัญหาต่างๆเข้ามาอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักปัญหาครอบครัวปัญหาส่วนตัวอืมเลยทำให้เราเนี่ยขาดสมาธิเม่อลอยอะไรแบบนี้นะครับไม่ค่อยละเอียดกับงานนะครับเออแต่ก็ยังดีนะที่ได้รับแบบแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเขายังให้โอกาสเขายังแนะนำนะครับถึงแม้ว่าเราจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็แบบว่าพร้อมเปิดใจให้เราเสมอนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะครับงานถึงแม้ว่าจะผิดอะแต่เราก็เติบโตได้นะครับช่วงนี้ผมบอกได้เลยดีนะครับแต่ช่วงนี้นะครับเอ่อมันจะดีหน่อยตรงที่เราจะสูญเสียลูกน้อง ที่ไว้ใจไม่ได้ออกจากชีวิตเราไป นะครับเออเราก็อาจจะพึ่งตัวเองมากขึ้นทักษะเราอาจจะสูงมากขึ้นแล้วก็ อาจจะได้ลูกน้องใหม่ที่ไว้ใจได้มากกว่าคนเดิมเพราะฉะนั้นก็เปิดรับลูกน้องสักนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับต่อมานะก็อย่างที่แจ้งนะครับช่วงนี้จะเหม่อลอยเอกสารจะ เสียหายเยอะนะเอกสารสำคัญจะหายอะไรเงี้ยวางแผนให้รอบคอบแล้วกันนะครับเตรียมตัวให้ดีนะเออแล้วช่วงนี้มีเกณฑ์พบลูกค้าสำคัญนะครับถ้าพบแล้วได้งานแล้วนะครับนี่แหละคือตัวที่การันตีว่าคุณอาจจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะฉะนั้นงานในเดือนนี้ทำออกมาให้ดี ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเออสำหรับชาวสิงห์เนาะต่อไปนะครับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็อย่างที่แจ้งนะจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้อง อืมนะใช้การสื่อสารกับลูกน้องให้ดีนะเออไม่งั้นนี่มีปัญหายาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเรื่องโครงสร้างธุรกิจเละแน่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เนาะเออแล้วเราก็ไปเซ็นเอกสารดีลกับใครไว้ก็ไปตรวจทานให้ดีๆมีเกณฑ์เสียรู้เสียเปรียบเขา นะครับสำหรับชาวสิงห์ต่อมานะครับด้านการเงินการเงินนะครับช่วงนี้นะอาจจะ อืมมีปัญหาหน่อยนะต้องบอกว่ามีปัญหาหน่อยอาจจะได้ของที่ราคาสูงเออมีกิโลงกิเลสอะแต่ว่าสูงลิบลิ่วเลยนะครับสูงลิบลิ่วเลยอาจจะต้องทบทวนเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับเอออย่างเช่น รถนะถ้าใครจะซื้อรถก็ มาสด้านี้ไหมเออไม่ต้องโดดไปรุ่นท็อปหรือเปล่าอันนี้แบบบางทีบาง option มันไม่ได้ใช้อะเนาะนะครับเพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายบางส่วนเซฟไว้หน่อยก็ได้นะครับเออเนาะแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพอาจจะมีการผ่าตัดเล็กๆผ่านู่นผ่านี่ผ่านั่นนะครับเออหรืออาจจะได้แบบเสียโลหิตอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับชาวสิงห์เนาะเออเพราะฉะนั้น ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ถามว่าการเงินมันยังดีอยู่ไหมมันก็ยังดีอยู่พัฒนามีเก็บมีกินมีใช้นะครับเออสามารถเปย์ได้นะครับอย่างเช่นเปย์หมออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปย์ได้นะฮะแล้วก็มีโชคเล็กๆนะครับในเดือนนี้นะครับยินดีด้วยนะครับเอออาจจะเป็นโชคมาจากครอบครัวหรือทางหอวยนะครับเออนะก็ยินดีด้วยต่อไปเรื่องของความรัก ความรักนะฮะความรักคนโสดก่อนนะครับมีโอกาสที่จะพบกับคนที่อายุมากกว่า เออมีโอกาสที่จะพบกับคนที่อายุมากกว่าแบบสายงานเดียวกันเป็นรุ่นพี่ในสายงานอะไรอย่างนี้นะครับเออเนาะแล้วความสัมพันธ์เราอาจจะรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วแหละแบบได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขาเออแล้วเราก็จีบกันแล้วก็อาจจะได้กันนะครับยินดีด้วยเนาะต่อไปคนมีคู่นะครับช่วงนี้ก็ยังรักยังห่วงยังใยกันดีนะครับถึงแม้ว่าตัวจะห่างนะครับเออแต่ก็ยังรักยังห่วงใยกันดีดูแลกันดีนะยังมีความผูกพันที่ยังเหลืออยู่ นะครับก็ยังรักกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็สุขภาพช่วงนี้นะครับก็ระวังบริเวณเอ่อ เกี่ยวกับใบหน้าให้ดีนะครับสำหรับ ชาวสิงห์เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ครับส่วนใครที่เกิดลัคนานะครับฟัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีฟัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่เข้าเกณฑ์เข้าข่ายชาวสิงห์ก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวผมมาตอบเนาะว่าใครมีปัญหาอะไรยังไงตรงไหนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยเอาไว้เจอกันราศีหน้าจ้ะ